ສະບາຍດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ຕໍ່ໄປມາຟັງ ถ้อยคำสำนวนกลอน ที่จะ ได้เอ่ยให้ท่านฟัง เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อิทธิบาทสี่ ก็คือเส้นทางหรือว่าหลักการ นำไปสู่ความสำเร็จมีอยู่สี่ข้อ ที่จะ บอกให้แก่ท่านทั้งหลายได้รับฟัง เป็นคติประจำใจของทุกๆท่านทุกๆคน ที่ไปฝันในการสร้างความสำเร็จอันจบงาม อันยิ่งใหญ่ให้แก่ชีวิตและอนาคตอันสดใสของตน ดังนั้นผู้มีไฟในหัวใจ ผู้มีความหวังในผลสำเร็จ จึงควรถือเอาเป็นคติเตือนใจประจำตนตลอดไป ข้อที่หนึ่ง ฉันทะ ความพอใจเฮ็ดเวียกแท้ บ่แปรเบี่ยงเบือนหนี มีไฟแฮงโหมปลุกปั่นไปเป็นก้าว บ่เอาโอยอุกเอา บ่เหงางงงมเบื่อ เหื่อแตกหลังแตกหน้า ก็ยืนท่าว่าบ่ถอย บ่ปล่อยจิตหวั่นเวิ้ง เป็นเวิ้งดังทะเลหลวง ดวงใจเฮาควรคิด ข้าเฮาให้จะแจ้ง อย่าสู่ฝันแฝงฝัน หลายอันสนุกเลือก เสือกใส่ป่าผัดปล่อยซี้น มีคนขีนบ่คล่องข้อ ตาก็อยากแต่ตี ข้อที่สอง วิริยะ ความเพียร บ่ปล่อยปละเวียกไว้ หรือเวว่างวางปัด บ่ผัดวันประกันโมง มื้ออื่นมีสิมาแก้ ใจแน่ลงมือแท้ อย่าผันแปรแปลงเปลี่ยน ยากก็เพียรทุกข์ก็สู้ อย่าคานคู่เข่ายอมท่านเอ๋ย ถนอมแฮงเฮ็ดเรื่อย ถึงเมื่อยก็ออมอด ถือกฎเกณฑ์บ่ยอมถอย บ่ลอยลาถลาล้ม ขมก็กลืนฝืนยิ้ม หวานก็ซิมบ่หนีเวียก ความเพียรอยู่บ่อนใด ความสำเร็จอยู่บ่อนนั้น ให้ขันแข้วใส่มันแท้เน้อ ຂໍ້ທີສາມ ຈິດຕະ ຄວາມໃສ່ໃຈ ມີຄวາມພຽນຄົບແລ້ວ ຄວນຈື່ຈິດຕະ ມານະບຸກບືນສູງ ໃສ່ໃຈຈຳໝັ້ນ ບໍ່ຫວັ່ນຄອນແຄນຄ້ານ ບໍ່ຄາຄຸງຄວາມຍາກ ບໍ່ລຳບາກໜັກໜ່ວງໜ້າ ເນີນຊ້າກໍຊ່າງຕາມ ງາມໃຈຈິດຈອດຝັນ ພັນຜູກການກິດ ຕິດແທນເຖິງບໍ່ຖອນຕົວ ບໍ່ເລີກໄລລາຮ້າງ ທາງແສນໄກ ກໍໄປເຖິງໄດ້ ຫິມາໄລກໍຍັງຮອດ ຄົນຍ່າງຈຸດຈອດຈ້ຳ ເອົາຕີນຍ່ຳຢຽບຢູ່ຈອມນັ້ນເດ ສ່ວນວ່າຂໍ້ທີສີ່ ວິມັງສາ ສະຫຼາດຮູ້ ຫຼັກເຫດຫຼັກຜົນ ຕົນເພິ່ງຕົນເຕືອນສະຕິ ວິເຄາະອັນດີຮ້າຍ ເອົາປັນຍາຂະຫຍາຍແຈ້ງ ເຍືອງແຍງໃຫ້ເຫັນກ່ອນ ມີຈຸດອ່ອນຂອດຂ້າງ ຄາຂ້ອງກໍປ່ຽນແປງ ເສີມຈຸດແຂງເຄັ່ງຂຶ້ນ ບືນບັນເບີຍບຸກ ຍຸກໃໝ່ໄຂວິໄຈຈາ ພັດທະນາໃຫ້ມັນກ້າວ ດາວຢູ່ພົມພາຍຟ້າ ບໍ່ຕົກມາໃຫ້ເຮົາຈູບ ລູບຫົວອົກຄິດຢາກໄດ້ ແສນຮ່ຳໄຫ້ເຮົາບໍ່ສ້າງ ຊິຄ້າງຮ້ອງແມ່ນບໍ່ຄອງ ອ້າຍນ້ອງເອີຍ.